ซึ่งทางด้านของทนายสายหยุดอดีตทนายความของทนายตั้มหรือษิทราเบี้ยบังเกิดได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสื่อวิเคราะห์ถึงชะตากรรมของทนายตั้มรวมไปถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีการรายงานหลังจากศาลนั้นได้มีการนัดตรวจสอบพยานและหลักฐานซึ่ง2ใน7ของผู้ต้องหาที่ได้ถูกกล่าวหาว่ามีการร่วมกันฉ้อโกงจนทำให้มาดามอ้อยนั้นต้องสูญเงินถึง39ล้านบาทคือนุกับสาที่ได้กลับลำการรับสารภาพซึ่งได้ทำให้หลายคนนั้นมองว่าจะทำให้ทนายตั้มตกอยู่ในที่นั่งลำบากหรือไม่โดยทางด้านของทนายสายหยุดนั้นก็ได้บอกว่าเรื่องนี้ต้องดูรายละเอียดของคำรับสารภาพด้วยว่ารับว่าอย่างไรรับแล้วซัดทอดว่าทนายตั้มหรือมีการร่วมกันวางแผนและการแบ่งเงินกันอย่างที่ถูกกล่าวหามาหรือไม่หรือการรับจบกันเพียงแค่2คนเท่านั้นซึ่งทนายตั้มนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยและผลนั้นก็จะออกมาแตกต่างกันซึ่งเรื่องราวของการรับจบนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถทำได้ง่ายๆส่วนในทิศทางของทนายตั้มหลังจากนี้ทนายสายหยุดเองก็ได้มองว่าเมื่อวานนี้ที่ศาลนั้นได้มีการนัดตรวจพยานและหลักฐานซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญของทนายตั้มมาก ซึ่งเพราะว่าในฐานะที่ยังคงเป็นนักกฎหมายเชื่อได้เลยว่าหลังจากนี้ทนายตั้มนั้นจะต้องมีการไปยื่นเพื่อขอคัดลอกพยานและหลักฐานซึ่งก็จะต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนแล้วจากนั้นก็จะมาทำการวิเคราะห์ถึงช่องทางในการต่อสู้ของตัวเองซึ่งถ้าหากจะให้วิเคราะห์ว่าทนายตั้มนั้นจะมีการยอมรับสารภาพหรือไม่ระหว่างที่ต้องรอนัดสืบพยานอีกครั้งคือเดือนมีนาคมในปีหน้าซึ่งถ้าดูแล้วจากสถานการณ์ของทนายตั้มในตอนนี้ได้แตกต่างจากนุกับสาเพราะได้มีคดีอีกหลายคดีมีความผิดทั้งเรื่องของการฉ้อโกงและการฟอกเงินจึงเชื่อได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับสารภาพเพราะเจ้าตัวนั้นก็ยืนยันมาโดยตลอดซึ่งไม่ว่าอย่างไรคดีนี้ทนายตั้มศาลนั้นก็ได้มีการนัดสืบพยานและหลักฐานอีกครั้งในเดือนมีนาคมปีหน้าซึ่งในระหว่างนี้ทนายตั้มเองก็ยังคงมีสิทธิ์ในการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งก็ยังอยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าจะอนุญาตหรือไม่